วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยฟินกินฟรีกันที่ตลาดนัดสุวรรณเกลียวทองอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจะอร่อยอิ่มแปร่ขนาดไหนตามไปดูเลยค่ะ
วันนี้พามาเดินตลาดนัดเมืองเก่าอยุธยานะครับ ชื่อยาวนิดหนึ่งชื่อว่าตลาดนัดสุวรรณเกลียวทอง ที่อำเภอนครหลวงนะครับ ใครที่อยากหาซื้อกับข้าวกับปลาต้องมาช่วงเย็นนะครับ ของอร่อยถูกปาก ราคาถูกใจทั้งตลาดเลยละครับ
ตำดาฟค่ะบอกว่าร้านนี้นี่เป็นร้านแบบฮอตฮิตมากสำหรับตลาดนี้
ทุกอย่างเราจัดจ้านครับ วัตถุดิบทุกอย่างทำเองหมดเลยครับ
มีเมนูอะไรที่เป็นเมนูเด็ดของที่ร้านบ้าง
ตำกุ้งสดเลยครับที่นี่
ตำกุ้งสดตำกุ้งสดจะต้องจัด
กุ้ง10 ตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยครับ
นี่ไง
แน่นๆจุกๆเลยครับผม
ร้านนี้นะคะมีธง AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีดังนั้นเนี่ยตำกุ้งสดชามนี้รถเมล์ลดไปเลย50 บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม นี่ กุ้งสด
ใครอยากกินฟรีแบบรถเมล์ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เดินไปที่บูธ AIS คุณผู้ชมก็สามารถอร่อยฟินกินฟรีแบบรถเมล์ได้แล้วละครับ
AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีจัดเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ วันนี้เรามากันที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราให้ลูกค้า AIS และ AIS Fiber มาอร่อยฟรีกว่า 100 ล้านค้าค่ะ เพียงแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนสามารถมาแลกรับความอร่อยฟรีมูลค่า 50 บาทไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะมาแลกชุดหน้ากากอนามัยพร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ก็ได้เหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมสามารถนำคูปองไปแลกตามร้านค้าที่มีธง AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยนะครับ อย่างร้านขนมจีน 4 ภาคนะครับ ที่มีทั้งน้ำยาใต้น้ำเงี้ยว น้ำยาปลาร้าน้ำกะทิ 1 ชุด 50 บาทนะครับ ก็สามารถใช้คูปองอร่อยฟรีๆไปได้เลยแหละครับ
ร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บมาก คนขายก็แซ่บ
แซ่บเวอร์
โอ้ชื่อร้านเขาบอกข้าวแกงกระเทยขายข้าวแกงอย่างเดียวเลยถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะ 30 ทุกอย่างนะคะ ราคากันเองจับต้องได้มาก
เนื้อเน้นๆ ยำนี่ใส่เนื้อ
ยำแซ่บเวอร์เหมือนกัน
เอาหอยลายที่หนึ่งกับพะแนงที่หนึ่ง
หอยลายที่หนึ่งได้เลยค่ะ
สองถุงก็เป็น60 บาท
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งร้านนี้นะคะมีธงด้วย AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรี รถเมย์มีคูปองอร่อยฟรีนะคะ50 บาท จ่ายตังค์10 บาทเองได้กับข้าวเท่านี้
ใช่เลย
แล้วก็มีข้าวสวยอีกที่หนึ่งคือจบแล้วสำหรับวันนี้
ฟินสิครับ งานนี้ที่ตลาดนัดสุวรรณเกลียวทองนะครับ มีร้านค้ามากกว่า 100 ร้าน ให้ได้เลือกช้อปปิ้งกันเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรม AIS Point มื้อนี้ฟิน วันนี้ฟรีแบบนี้ได้ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลยนะครับ
โอ้โห ซื้อขนมหวานเยอะขนาดนี้กินกันกี่คนคะเนี่ย
ที่บ้านอยู่กันหลายคนค่ะ แต่ว่าหมดเนี่ยจ่ายแค่ 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห อร่อยฟินกินฟรีแบบนี้แสดงว่าใช้คูปอง AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรี
AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีแค่นี้ก็อิ่มกันทั้งบ้านแล้วค่ะ
เอ้ยเห็นไหม ถูกจังเลยอ่ะ
จะอิ่มคนเดียวหรือจะอิ่มแบบครอบครัวก็ได้เลยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นตลาดอะไรใกล้บ้านคุณผู้ชมบ้าง ไปฟังรถเมย์บอกกันนะครับ
AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีครั้งต่อไปค่ะวันที่ 3-5 กรกฎาคม วันนิมมานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 3-5 กรกฎาคม ตลาดโรงสีจังหวัดกาฬสินธุ์ 16 ถึง 18 กรกฎาคม ตลาดไนท์จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ คุณผู้ชมใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ